กลับเข้าสู่ช่วงที่2ค่ะคุณผู้ชมคะพูดถึงการรักษาแบบภูมิปัญญาของบรรพบุรุษของไทยเรานะคะซึ่งตอนนี้นั้นก็มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนะคะแพรก็ยังนั่งพูดคุยอยู่กับท่านอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะท่านคะพูดถึงภูมิปัญญาของบรรพบุรุษของเราในการรักษาทางการแพทย์เป็นยังไงบ้างคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ย เรามีบรรพบุรุษของเราซึ่งได้เขียน ลงใน จานในใบลานโบราณอะไรเป็นการแพทย์เยอะแยะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นการที่ สอนกันในตระกูลนะครับสืบทอดกันมาในการสอนแบบครูพักจำบ้างในการที่สอนโดยปากเปล่าบ้างนะครับ
หมายถึงรุ่น
ในตรงนี้รุ่น
มายังรุ่นหลานต่อไปเรื่อยๆค่ะ
มารุ่นหลานมาไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดหนึ่งอันที่หนึ่งก็คือว่าอาจจะทำให้ถ้าไม่มีผู้สืบทอดแล้วเนี่ยก็เป็นที่น่าเสียดายหลายๆอย่างเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าก็สูญหายไปนะครับอันนี้เป็นจุดที่เราน่าเสียดายแต่หลายๆอย่างเนี่ยก็มีการสืบทอดกันมาแล้วเราก็พยายามจะรวบรวมนะครับเราก็พยายามจะรวบรวมเข้ามาเป็นตำรานะครับในว่าการแพทย์แผนไทยของเราเองเนี่ยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับเรามีกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกอยู่เนี่ยที่จะเป็นตัวที่รวบรวมทางวิชาการ
ทางในกระทรวงสาธารณสุข
ในกระทรวงสาธารณสุขครับที่จะมาทำตรงนี้ครับหลายๆศาสตร์ของเราเนี่ยเป็นศาสตร์ที่ดี พืชผักผลไม้ของไทยเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยเป็นสมุนไพรซึ่งเรากินกันมาตั้งแต่เด็กจนโตบางคนเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าสิ่งนั้นคือสมุนไพร
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระเทียมพริกไทยนะใบกะเพราอย่างเงี้ยเป็นสมุนไพรนั้นแม้กระทั่งพริกอย่างเงี้ยทุกคนก็จะไม่รู้กินกันมาจนถือว่าเป็นอาหารประจำวันเป็นอาหารประจำ
คน
ที่เรากินไป
ไม่ค่อยทราบโดยเด็กรุ่นใหม่ๆไม่ค่อยทราบ
แต่ในส่วนของฝรั่งเนี่ยเอาพวกนี้ไปสกัดแล้วก็เอาตัวยามา กลายเป็นส่งมา กลายเป็นยาปัจจุบันซึ่งมารักษาเราเราต้องเสียเงินเสียทองไปซื้อมากมายทั้งที่เรามีของสดที่กินที่ดีกว่าไปสกัดอีกด้วยซ้ำได้ทั้งกากได้ทั้งอะไรถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยเราจะต้องช่วยกันนะครับในหนึ่งคืออนุรักษ์ส่วนของสมุนไพรไทยสองคืออนุรักษ์ของ การแพทย์แผนไทยซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ย ทางตะวันตกเองกลับมาเรียนรู้ของเรา เราก็ยังไปนิยมค่าของทางตะวันตกอยู่นะครับ
ท่านคะแล้วก็มีอีกหนึ่งภูมิปัญญาที่เป็นของไทยเราที่เขาเรียกกันว่าย่ำข่าง
ย่ำข่างเนี่ยเราไปเจอที่บ้านไร่กองขิงที่เชียงใหม่นะครับตรงนี้ก็มีอายุมากแล้วแหละเขาก็เอาเตามาอันหนึ่ง นะครับแล้วก็มีไฟเนี่ยชัดเจนเลยแล้วก็เอาเขาเรียกว่าเป็นผานเป็นที่เอามาไถนานะครับตรงนั้นเนี่ยวางแล้วก็มีน้ำมันไว้เอาเท้าเหยียบน้ำมันแล้วก็มันเหยียบร้อนๆเลยควันขึ้นเลยเวลาโดนเนี่ยควันขึ้นเลย
แล้วไม่เป็นไรเหรอคะท่านเขาไม่
เขาคือนี่แหละคือภูมิปัญญาของชาวบ้านล่ะภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เขาทำแล้วก็มาคนที่เป็นปวดหลังคนที่เป็นอัมพาตคนที่เป็นอะไรทั้งหลายเนี่ยก็มานอนลงเขาก็มาเหยียบเสร็จควันขึ้นเลยล่ะแล้วก็มาเหยียบบนตัว ผมเองเนี่ยไปลอง เราก็เอามือไปลอง
คือท่านไปลอง
ไปลองเลยเอามือไม่ใช่ไปลองให้เขาเหยียบเอามือไปให้เขาเหยียบ เขาก็เหยียบลงมา
ร้อนไหมคะ
ก็ ร้อนร้อนแต่ว่าไม่ใช่ร้อนแบบเราเอามือไปอังไฟ ไม่ใช่ขนาดนั้น
ค่ะ
ก็เหมือนเอากระเป๋าน้ำร้อนมาวางแต่ว่าเหยียบโดยน้ำหนักเนี่ยตรงนี้เนี่ยมีความสำคัญในการที่เขาจะเหยียบ
อื
นึกออกไหมถ้าเด็กๆเนี่ยใครคนเฒ่าคนแก่เนี่ยให้เด็กมาเดินเหยียบตามตัวตามน่องตามอะไรก็จะคล้ายๆงั้นแต่อันนี้เขาจะมีน้ำมันแล้วก็มีความร้อนจากเท้าเขาเนี่ยเหยียบเป็นระยะ
ม ค่ะ
นะครับ
แล้วอย่างความร้อนนี่ มันแตกต่างกันยังไงกับการที่เรานวดธรรมดาคะ
ความร้อนมันก็อาจจะทำให้เส้นเลือดขยายตัวทำให้มีการผ่อนคลายมากขึ้นนะครับตามหลักวิชาก็จะเป็นอย่างนั้น
อืม
นี่ปัญหาคือว่าการทำพวกนี้เนี่ยมันจะต้อง มีเทคนิคมีการเรียนรู้มีการถ่ายทอดเพราะไม่งั้นเนี่ยคนที่ไปเอาขาไปเหยียบโดนไฟเต็มๆเนี่ยไม่ต้องไปเหยียบเขาหรอก
ค่ะ ไม่ได้
ขาพองไปก่อนแล้ว
<laughs> ค่ะพองก่อนที่จะไปรักษาคนอื่น
พอเหยียบปุ๊บก็ร้องจากแล้วก็เลิกคุยกันเลย
<laughs> ค่ะ
อย่างนี้ถูกไหมฮะ
ค่ะ
หรือถ้าไปเหยียบลงไปเนี่ย จังหวะไม่ดีเนี่ยไปเหยียบคนที่มันร้อนผิดปกติเนี่ยกลับเป็นมากขึ้นอีกเพราะฉะนั้นพวกนี้ต้องเรียนรู้เป็นการถ่ายทอดจากบรรพบุรุษ
อืม ค่ะ
นะครับไม่ใช่ใครก็จะทำได้
ค่ะ
นะในสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมถึงบอกว่าจะต้องมีการที่เราจะต้องรวบรวมภูมิความรู้ในท้องถิ่นเนี่ยนะครับว่าหลายๆแห่งเนี่ยจะมีอีกเยอะแยะเลยอันนี้เป็นหนึ่งในนวัตกรรมหนึ่งในการเรียนรู้ของแพทย์ของเราแพทย์แผนไทยของเราเท่านั้นเองแต่ว่าในทุกจังหวัดในภาคใต้ก็จะมีในภาคอีสานก็จะมี
ค่ะ ค่ะ
หลายๆอย่างเนี่ยเราสามารถจะรวบรวมแล้วก็นำมาเป็นองค์ความรู้มันนำมาประกอบแล้วก็ดำเนินการตรงนี้ให้แพทย์แผนไทยของเราเนี่ยสามารถจะเป็นที่เชิดหน้าชูตาของประเทศได้
คุณผู้ชมคะสำหรับภูมิปัญญาของบรรพบุรุษของไทยเรานะคะในการรักษาดูแลสุขภาพนั้นแพรก็อยากให้ทุกๆคนนะคะได้เก็บรักษาเอาไว้แล้วก็สืบทอดต่อกันไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานในอนาคตนะคะอย่างเช่นชาวบ้านไร่กองขิงที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะก็มีการนำภูมิปัญญานี้มาใช้ในการดูแลรักษาสุขภาพนะคะเพื่อที่จะให้มีการสืบทอดต่อกันไปแล้วก็อยู่กันไปอีกนานๆนะคะและเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงรายละเอียดสำหรับผู้ที่อยู่เบื้องหลังแล้วก็ให้การสนับสนุนที่อยากให้ชุมชนของเขานั้นมีสุขภาพดีกันทั่วหน้าช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ